โ okay. อเคพ่่อแมพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เปิดภาพมาอยู่ที่สวนมันสปะลังมาอนี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสวนซาลิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเน,ะนาะมาอนีนน่เป็นโอกาสดีเนาะทางน,นี้ก็จะออกไปใส่ทางทางหลวงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจะเป็นทางซอยเนาะสองฝากคางพี่น้องเนาะสวนสนิทกันเลยเฮ้อเจอท่านี้ก็ทางเป็นไปทางหวัวทางสวนขึ้นไปผู้ป่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเขินผู้พูนสูงๆผ่านแหละมุมนั้นพี่น้อ,เองเอ้ยเนาะเออเบวาเพิ่นก็นได้เดินทางทางนี้นี่แหละ,นะเนาะขึ้นไปสวนไปมอดน,นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปหากิฟต์กาแฟเพิ่นเนาะก็จะใส่เส้นทางซอยคลังนี้พี่น้องเอ้ยเนาะระหว่างกับคลังสวนเสานีพี่น้องเอ้ยเยนา,านนนะมาพบมาเผากันเมื่อนีน้พี่น้องเอาา้ยเนาะอภัพยำ เออซาวๆหรือว่าสีสวยๆพี่น้องเอ้ยเนาะหัวอยู่หัวอยู่สวนนี่แหละเนาะมื้อนี้ก็ได้น้องๆเพิ่นมาซอยฮะก่อนอื่นก็หันนาหันตาสวัสพี่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยก็ออกเี้ยงเ้พี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตใส่หมวกอีเถิงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะใส่กุบเนาะซาวหัวซาวสวนเนาะเออก่อนอื่นก กับทักทายสบายดีเด้อบ่อวบ่าวเบเบเอฟซีสุกุสุคนนะบ่าวบ่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศพี่น้องไก่ยินดีข่าวสูงสองซาลีดเล่าไต่เส้นเก่าเส้นเคยบ่อวเบเบพี่น้องเลยนะเนาะมาพบมาพอกันวันนี้เนะาะไก่ได้หาทางน้องๆเพื่อนพี่น้องเลยเนาะมาซอยงานสานิทนะเนาะเอ่อเป็นหงว่สุดท้ายเนาะในการที่ว่าเห็ดซวนมันสับปะรังพี่น้องเลยนะเนาะเออทางทีมงาน ให้น้องๆลูกหลานนี่แหละเป็นมาซอยสานิษเนาะเพราะว่าอากาศกัดอยากหอนแน่ไปน้อยเนาะแดดก็สิช่วยๆฉันเสิมแน่เนาะสนิษก็เลยเลยมาหอดเนาะเป็ดกะมงี่แหละไปน้อยเนาะไปสนิษก็สิให้พี่ให้น้องไปมสุนบรรยากาศในการที่ว่าลุกมันลุกเปลือกหรือว่าเก็บมันขึ้นรถพี่น้องเอยเนาะตัดฟันอีกยังนี่แหละเนาะ ใส่กุป๊ปตาบอกระห่อนพี่น,น้องพี่น้องตาบอกระห่อนแดดขนาดนะทั้ทงที่ว่าซอยเรือสังคมสนิทกะกะซื้ออีตน้นก็อยากไปพี่น้องพี่น้องแต่กะยังเหตุุระเรื่อไงเฮซื้อเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเออมื้อนี้ก็ได้ทางน้องน้องน้องไมนง้น้องหน่อยเนาะเพิ่นมาซอยงานสนิทเพราะว่าเพิพ่นกะบ,บ่มีพี่น,น้องเอ้ยเนาเนะข้าวนา้ำทำป้าเนื้อน้อยก็พอได้ซื้อได้อ,อยู่ได้กิน นาบันเท่าทุกนี่แหละเนาะไปเป็นๆนาะเพราะว่างานไปทางอื่นเนาะเพิ่นก็ไปเบิดเนี่ยมาเฮ็ดทุกทีทุกทางเนาะก็เลยต้นเพิ่อนนาห้ยซอยสนิทกับพ่อไท้ทั้งน้องๆเพิ่นได้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะกับบัวหลวงบัวลายเนาะบัวตะซอยเพิ่นด่านนี้นี่แหละสนิทกันเพื่องเอ๋ยเนาะไปไปหาทางน้องเพื่นเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะนี่อีกมุมหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะทางสวนสนิท ปีนี้บูหัวสิได้เท่าไดพี่น้องเลยเนาะปีไก่สนิทได้ประมาณอยู่หกหลาพี่น้องแต่เห็ดแหงได้สนิทเห็ดราคามันกับบุคอยดีคือปีนี้ก็จักสิได้ไร้สำได้พี่น้องเลยเนาะอันนั้นก็เป็นผ้าบรรยากาศนะในการทีว่ว่าคุณเขียวเก็บมันสับปะรังพี่น้องเด็กทำงานน้องๆคนนี้แหละเนาะมาซอย สิเป็นพลานทีนนําแน่เพื่อนเอ้ยค่ะนี่ก็เนาะทีนันนนนนนนวนบักใหญ่แคมทางหลวงส่วนสนิทกะบ <c oughs> ไก่เส้นทางเลขที่16เนะาะแต่ว่าเห็ดเป็นธุรกิจเนาะมีเงินมียังก็เห็ดได้เพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามีคลิปก็เพราะว่ามันเป็นแคมแคมทางหลวงพีน่น้องเอ้ยเนาะ ô nằm dưới vải đẹp là, bao nung nồi nón nao nỉ có đay, cho nó hòn lẽ, tình trạng, bao, póng quần sải đi đơ bao póng, đồ con con kiếp mặn quay quay, nào, đi, nào, ทางน้องไม้เก็บมันบ่บ้านุ่มพคนคือสิบเอ็ดพันมันทั้งถึงกับน้องหน่อยสบายดีเด้อน้องหน่อยบ้านุ่มเด้อสบายดีเด้อเด้อโอ้บ่ป้าฝ่าได้บ้านุ่มก็ได้พันมันพี่น้องเอ้ยใสยกันใส่กันดองไม้สบายดีเด้อน้องไม้โด้ ใส่สุดนากากแล้วเนาะสวัสดีน้องดอราเดอ้ดอเด้อให้น้องๆคุณมาซอยพี่นอ้นองเอ้ยนะ้าน้องไม้กับการลงละ,ะเก็บขึ้นมันเลยพี่น้องเอ้ยนะ เก็บขึ้นสิรถเลยคือบท้อยขามาอ,อีกหลดน่ะนนท้อยขามาสิใกล้ๆกะสม่าอ่อนผนเก็บน่อน,น้อกไม้นอหนักอยู่บ่ฮะนบนนักปันได เรียบเลยทางรองลาพันก็ได้ทาบานุ่มคนถอยรถขม่าอีกล่ะมันใกล้ดิคนพันสิบบได้เดวได้ทางบานุ่มสิบบว้บเลยคนพันมันเจอหนองไม่จัดการเรียบร้อยเ็นเห็ดน้ำบอลทันรถและ ทางด้น2คนพี่น้องบ่ปเอกําลังเสริมอยู่บ่จ้ะเอาบ่ขอให้กลับมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขับไปเลยบัลจังเก็บออกอน,น้องไม้เออบัลจังเก็บออกเก็บไฟขาไปเลยเลยคนพัน,นก้อนพันเบิร์ดบัลลังเก็บไม่อีกผักก้อนเหน่อยผักนางพักอีกแบ่งกันบนไฟสิไปกันนั่น นักบัดอกไม้นี่กันนักแล้วเนาะเข่าหัวมันใหญ่พี่เนอะซึ่งมันมันใหญ่ก็ยังสำนึงนะอันทีขีดินกับพ่อแห้งแหละน่องน้อยน้องผ่วเห็ดแหวยพัวเลยสูส้นคือเห็นเียแหละนะเออามุมผาหรือว่าตัดผามาอยู่หัวอยู่ส่วนเลย ปักปุกปักปุกปักเลยแค้มทางแค้มทางล้วงพี่้องไอ้นาะเอามุมผาสูงสูงๆบอลาลาตังกองมานะพำ่น้องาเลยให้เบิ่งวิว สวนสนิทค no, pues mm no. ่ะนี no, nice. no. nah ่บ no, like ่อใดกวงเป็นได้ดอกพี่น้องเนาะเดี๋ถ้าน้องๆเพิ่นก็เออคนเกี่ยวกันอยู่เนาะถ้าบ่กังัวร้ายขนาดพี่น้องเอ้ยตอนเสาะมาหนินี่เขามากินอะไรเนาะเขามากินเขามาแฮนมันเลยเรียบร้อยเลยคุณเนาะไอเนาะพอดีคนอยู่บ้านเพิ่นบอกว่าเออเพิ่นเอิรนใส่ไปเบิ่งนี่เด้อผลสนิทเอ้ยงัวเขาสวนจะได้เต็มมืดแหละนว่าเนาะ โอ้เข้าปล่อยแลวย่ำน,นียพี่นดาวคนปล่อยเบิดเลยมาโตเลยฟุ้งนั่นแหละอันที่เขาส่วนสนิทฮะเไล่กันมาอยู่เต็มทีเต็มเยะพี่้อวเลยค่ะจะให้ท่านบอกคน มัวอ่านสุขามากเล้วบ้านูมือคือสาวเนี่ยก็เต็มทีบเลย เต็มแต่คิดิดเนาะบริขคืนก่อนเป็นพันเคี้ยวเห็นเอรเอ้ยเนาะเป็นพันเคี้ยวที่ว่าเคี้ยวเคี้ยวปดนีนปตีเคี้ยวใส่นีพัดเลยก็ได้ลมลายปีนีพี่กายยังบริหลมเด้นี่น้องไม้งามโพดปีน,นี่งามโพดล่ำล่ำไม้แวาควรเพื่นเอาเลย นาะหอดเดือนหนึ่งเดือนสองหรือยังบริไตเลยร่ำอยู่พี่น้องเต็มที่เหนื่อยพี่น้องะเว้นน้ำกันพี่น้องเว้ปุกปุกดีเลยเป็นหัวอีปุกอืม ทางเบาหนุ่มเพิ่นก็จัดการได้เองเพี่อนเอ้ยเนาะเพิ่นถหายทางนง้องไม้แล้วก็น้องปลาเก็บพิ่นฝาดเพื่อเดียวเต็มรถดไทยอึบโ,โ,โอ้โอ้โอ้โตขึ้นอีกเลยยึบยังไล่บ่หมองลุมลยังไล่ได้เนาะ ขั้นข so ั s, so ้นหยาบขนาดไหนจะเวลาขั้นเวลาขันเรายังหยาบบริคือขันขันมันแบบนึงนนึงได้ลำสีแดงทั้ันดียแบบนั้นง่ายอีกแต่จะบอบอฟันเด็กเขาส้วนมือสาวตรงไหมง่วนฟุ้งนั่นแหละคนบ้านเขาขี่รถไปบอกง่วนเขาส้วนเต็ม้ะเด้อเขา่า บู๊ว่าเขาสรางใดพี่น้องเลยประตูหัวก็อัดอยู่โอ้แต่ครั้งเครื่องบวงนะั้นสองมาอันคิดินก็พอแล้วฮะโอ้อ่าจะมาเห็นแทงคือจริงก็จะคายดิบหมดแล้วพันๆอะไรคายเลยเลย ฮะขันอยู่คนเด้อุเฟอคนคนเมื่อยอีกคนเมื่อยยันป้าว่าอยู่ถึงสองสองนะบุกงานเลยเนาะโอเคพี่น้องเลยเนาะมาดูน้ำกันเนาะว่าสิได้รลายสำไรไหมนี่จะได้แจ็คขัน สามเสาได้พี <ologie S 2> this, <any> ่หน yeah. <find> ่อยเลยเนาะไปตอนนี้จะสติเก็บมันซอนเช้าหน้องกันนีกพี่หน่อยเลยเนาะบาลล่ามอสติเต็มรถไทยแล้วก็สิ่สิบห้าเดชให้พี่ให้น้องเบิ้งอีกพี่หน่อยเนาะเฮ้ยพี่หน่อยเลยเนาะคันนี้พุดดิ้งเต็มเรียบร้อยเด็กุ๊กล้ำแข้งขนาดได้พี่น้องเลยเนาะ Để cục ngầu ở cái đây Tìm thì Bây to khả năng ít Lùi xa lời Nóng nọ phần Nhìn nạm phía này à. เก็บขึ้นได้บ่คา,างนั่นบ่บ่โป๊เก็บขึ้นได้บ่คา,างนั่นขึ้นออีกพหรอเอนาอ ขนาดเีงเนาะเต็มแล้วขนาดเนไหมนะน้องไม้มาลุยขนาดตอีก คุมพันอยู่ปอกๆแั้งหน่อยกันเลยแั้งรถกันเลย เก็บบนไปบนหมาอยู่นี่นอกน้องไหมบูธันแล้วจักเต่อ บกบะไส้หนไม่กันเลยบุมบบถอยรถจำกับบะไรเพ็่อะเอเนาะเป็นพลานทีน เป็นเนี่ยคป้าเบิดเลยเนี่ยอยู่นี่บ่ก็เอาพันตัอริ้ามาปิ้ก้าイปีนี่นี่ปิ้ก่าเขยังใส่พันแดงเพราะว่าพันของขยายน้ำบรทันเดิอันนี้เขาออกมาแต่ส่วนในผมมามใส่นี่อีกโอ้เรือนไหนเรือนไหนเออคักคัดจอหน้าไม้ย่ำย่ำนั่นค่ะย่ำดือนเก่าดือนเก่าด้วนซิฟสร้างแนงออกน้ำฮันโอ้ยแฮงคักงามดีเลย บอ่บอเลือกดินแดงกับงามบริใต้อีกล่ำก็นเลยภาคดีอยู่บ้านก็ไผ่ก็นจากดาใดแบบนี้บอกหนึ่งคาเซนน้อแมนเด้ซ้ายนั่นแต่หันไปหันข้าวแหละทางเบื้องน,น,นั่นทันดะีแมนบ่มีใต้อีกไหม ได้เรื่องเขาแนมเบ,บ,เมเบิ่งบรือเบย์ข้าเขาแนมเบิ่งอะไรหนึ่งบ่บ่คักเต็มไปทีเรียบร้อยพี่น,น้องเอนะ้ยเนาะเมื่อกี้กันลูกค้าคนมาทำละมันเนีนนะ่ยนพะี่น้องเนาะกระซิบแจ๊คซีวา่าใจไหมพี่น,น้องเอนะ้ยเนาะการเดินทางให้ทางน้องๆคนรอดท้า ข้าแล้วข้าแล้ววันนี้ <c ười> ขั้นนี้อีกเลยเออยิปปคุย ใป่ันนั้นบืดได้เรียบร้อย นี้มันสิล่มทางนี้บอก,บอกน้ำบระทันออกมาคางคางล่มพี่อยู่กำลังวัดลนะูเปหน้าหลอดบ่าบาดนย่นงองเงยเนาะแต่มันลบดิ้นบางในฮ่นมันดิ้นก่อไข้ ก็ยินกันบ้า con hay Khát hè khát và nó Thư có mày tí bằng nằm coi lên đó nó bà đi คอยเล่นเนอคุณคนี่ฮะฮะนี่นี่ละแะลลงโออทเสียมันกะได เข้าเลยเข้าเลย กำนันแย่งอวยอยู่เลยเป็อนะ่อนเอ๋ยเนาะยันล่งบัน <laughs> นี้โอเคสำนันก็ได้แล้วเจอเพื่อเนเอ๋ยเนาะโอเคนะ okay. นสนิกทกับิพฬา,าลองๆคน ยันมันลงไปหน่อยเนาะเศรษฐ์วันนี้กําลังได้ซองตอกไปหน่อยเนาะทีว่าน้องๆเพิ่นไปซอยสนิทนี่แหละเนาะเอตอนนี้ก็ทางน้องๆเพิ่นเบาโป้เบานิกเพิ่นไปหน่อยเนาะก็ได้คนมันลงเนาะเออเผื่อเสียมาตากไม้ยังนี่แหละไปหน่อยเนาะตามทองทินบ้านเฮาไปหน่อยเนาะขายดิบกัขายดิบกันเฮ้ตัดราคาไปหน่อยเนาะ ออติว่าเป็นดินหินเป็นน้ดินเป็นอเออเนาะลายยางเนาะพันขอที่ว่ามันแข็งเกินกะติเนาะอยากให้เอาแต่แบบมันสุดซอดโหลดเป็นอเออเฮาพันเวลาเฮาพันถ้าก็กะสติบดายนี่แหละเนาะสิถือแบบใดนะเป็นอเออเนาะเพราะว่าทางน้องๆเพิ่นก็รอถ่าทางสวนทางสวนมันอยู่ฝนฝนแหละเป็นเออเนาะ แต่เดกศสนิจก็สิขอโตไปยันมันลงนำน้องๆคนก่อนพี่น้องเอยเนาะอ่ะก่อนอื่นก็ขอมอกขอบใจเด้อพ่อพ่อแม่เอฟซีสุกุลสุกุนเนาะบ่าวายอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเนาะที่ขามาชมคลิปศนิทแต่ต้นจนจบเนาะเฮ้ยพอกันไหมพี่น้องเอยเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอการกลับมาสบายดีพี่น้องเอยเนาะบ๊ายบายพี่น้อง